สวัสดีครับ
สวัสดีครับติวเตอร์ครับผม
ยิมครับผม
อ่าวันนี้มามา fitting เป็นยังไงบ้าง
วันนี้วัน fitting นะฮะก็ตื่นแต่เช้าเมื่อคืนนอนไม่หลับเลย ตื่นเต้น ผมเนี่ยเหมือนจะนอนอีกทีเกือบเกือบหกโมงแล้ว แต่หกโมงต้องตื่นนะฮะแต่ว่าแบบตื่นตื่นสายด้วยนิดนึงแต่มาทันครับมาตรงเวลาครับ
อืมแต่มี energy ล้นเหลือ
พยายามโฮให้เยอะที่สุดถึงเย็นนะฮะวันนี้วันนี้ถึงเย็นเลยครับ
เออพีเตอร์เราเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าเมื่อคืนก็แอบแบบแอบมีนอนไม่หลับนิดนึงแต่โชคดีที่เราออกกำลังกายแบบก่อนนอนครับผมก็ไปวิ่งมาแบบค่อนข้างแบบเยอะเลยก็เลยนอนหลับสบายครับผม
ผมก็ออกกำลังกายเหมือนกันแต่ไม่หลับเลย คือเมื่อวานอ่ะง่วงมากจริง ๆ ผมเนี่ย
เราออกกำลังกายแบบไหนคะ
งาน อะไรอะไรนะ
ออกกำลังกายแบบไหน
โอ้ยเดี๋ยวผมเล่ารายละเอียดอีกทีนะฮะแต่ว่าเมื่อวานเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวยาวเดี๋ยวยาว
เมื่อเมื่อวานผมเนี่ยเออเสร็จงานที่เสร็จงานวันเกิดตัวเองก็กลับบ้านรีบเก็บของแกะของอะไรเงี้ยตอนหกโมงเย็นแกะของเสร็จต้องไปฟิตเนสต่อฟิตเนสเสร็จปุ๊บคือตอนนั้นอะตอนแกะของอะง่วงแล้วง่วงมากแต่ว่าเดี๋ยวฟิตเนสปิดที่คอนโดสี่ทุ่มก็เลยแบบรีบ พอไปฟิตเนสเสร็จเนี่ยเราซิกแพคซิกแพควันนี้เมื่อวานเล่นซิกแพคด้วยอืมอืมแล้วก็เล่นอกนิดหน่อย เพราะว่าไม่ไม่ได้เล่นนานอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ก็เหนื่อยนะ ไม่ได้กินน้ำด้วย น้ำตู้เย็นหมด คือ
อ่า
เมื่อเมื่อวานนี่คือแบบ โอ้โห ผมนี่จัดการจัดแจงชีวิตตัวเองแทบไม่ได้เลยเมื่อวาน ฝนก็ตกเออกดสั่ง Grab ต้องรอฝนตกอะฝนฝนมันตก Grab มันมาส่งน้ำไม่ได้ฮะผมก็เลย
กินน้ำฝนแทน
ไม่ใช่ หมายถึงว่า
<laughs>
น้ำผมเหลือนิดเดียว เมื่อวานผมใช้อย่างใช้สอยอย่างประหยัดมาก แล้วไปฟิตเนส ผมก็เลยไปฟิตเนสแล้วก็ผมก็ค่อยๆจิบน้ำน้ำหมดผมก็ต้องอดทนฮะก็เลยฟิตเนสต่อ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บกลับบ้านขึ้นขึ้นห้องอาบนงอาบน้ำเสร็จ ผมเนี่ยกินยาเพิ่มด้วย กินยาแก้แพ้กลัวกันภูมิแพ้อะไรเงี้ยฮะแล้วก็จะได้แบบเอ้ยจะได้หลับสบายอะไรเงี้ยกินยาแพ้เดี๋ยวได้ง่วง
แต่ก็ยังไม่หลับ
ไม่หลับเลย เมื่อคืนคือแบบ ไม่หลับตื่นอะไรก็ไม่รู้ก็ฝันนู่นฝันนี่ ไม่หลับเลยหลายวิธีตอน
ไม่ไม่หลับแต่ว่าฝันแล้ว
ฝันเหมือนฝันแต่รู้ตัวฮะเหมือนแบบหลับหลับตื่นตื่นอะไรเงี้ยฮะ
อ่า
ก็เลยตื่นสายความจริงต้องออกออกออกบ้านเนี่ยประมาณหกโมงครึ่งแต่ผมตื่นประมาณหกโมง
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบ ยี่สิบเลยหกโมงยี่สิบแต่ว่าผมมาทันเวลาเพราะว่ารถยังไม่ติดใช่อยู่อยู่ใกล้บ้านพอดีอะไรเงี้ย
เขาให้มาหกโมงครึ่งคุณมาหกโมงยี่ตื่นหกโมงยี่สิบอาบน้ำหรือเปล่า
ไม่ อาเขาให้มาเขาให้ผมมาเจ็ดโมงแต่ผมขับมาใช้เวลาเจ็ดนาทีถึงอะไรเงี้ยผมออกบ้านหกโมงห้าสิบ
อ๋อใกล้บ้านใกล้บ้าน
เอ่อที่นอนไม่หลับเนี่ยเพราะว่าหิวหรือว่าตื่นเต้
ขับเครื่องบินขับเครื่องบิน
ไม่ได้หิวใช่ไหม
ผมว่าทั้งหมดอะฮะ ทั้งหมดเลยเมื่อวานอดข้าวเพราะว่าวันวันนี้ต้องถ่าย Fitting ฮะก็เลยแบบอดข้าวเย็นแบบทิ้งช่วงเวลาอะไรเงี้ย
มีฟิตหุ่นฟิตอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะในเรื่องนี้
ฟิตคนนี้ก็ฟิตหนักเลยคนเนี้ย
เอ้ยจริงผมโอ้โหออกกำลังกายเยอะมากขึ้นเยอะเลยครับเพราะว่า
โอ้ยมากกว่าผมอีกคนเนี้ย
แต่ก่อนคือผอมมากแล้วด้วยความที่เราเป็นคนที่กินเยอะแล้วมันมัน
มันไม่อ้วน
มันไม่อ้วนสักทีแบบระบบเผาผลาญมันอาจจะแบบดีดีมากเพราะว่า
อืม
ช่วงนี้ก็เลยต้องออกกำลังกายแล้วก็กินให้เยอะแบบขึ้นเยอะ
เยอะกว่าเดิม
เยอะ เยอะกว่าเดิมจากเดิมก็เยอะอยู่แล้วครับผม
ต้องไปชวนไปกินปิ้งย่างหรือเปล่าจะ
อ๋อ
อ๋อจริงๆเมื่อวานก็เพิ่งกินนะ
โอ้ยเมื่อวานก็กินกัน กินกันไหมอะก็เลยต้องออกกำลังกายกันเลย
เสร็จ ใช่เมื่อวานเสร็จงานปุ๊บโอ้โหแบบ ผมก็ไลฟ์แบบคุยกับแฟนคลับแบบเมื่อไหร่จะย่อยนะเมื่อไหร่จะได้ไปวิ่งอะแบบคิดในใจเงี้ยครับ
แต่ว่าในเรื่องเราไม่ได้ต้องมีโชว์หุ่นใช่ไหมแต่เราฟิต
อ๋อ
โอ้ยฟิตขนาดนี้มีแน่นอนครับ
ว่า ฟิตถ้าฟิตขนาดนี้ก็ต้องมีแหละผมว่า
ใช่ผมมันก็แอบฟิตอยู่เหมือนกัน
แล้วเป็นยังไงบ้างบรรยากาศวันนี้เราแบบต้องมาเตรียมตัวใหม่อะไรอย่างนี้ไหมแบบว่า
ไปเบิก
ไม่ได้ไม่ได้ออกกองนาน
อืม
อ๋อ
อ๋อก็ก็แอบแอบตื่นเต้นแหละครับเพราะว่า <laughs> เหมือนที่บอกครับว่านอนไม่หลับเพราะว่าไม่ได้ออกกองไม่ได้เจอผู้คนเยอะช่วงนี้เพิ่งเริ่มเจอเมื่อวานฮะก็อาจจะมีตื่นเต้นประหม่าอะไรไปบ้างครับ
นั่นแหละฮะก็มีตื่นเต้นบ้างครับผมแล้วก็จริงๆก็ยังกังวลเกี่ยวกับ character เล็กน้อยครับแต่จากการที่คุยกับผู้กำกับแล้วก็เราก็คุยด้วยกันตลอดว่าเรายังขาดส่วนไหน ผู้กำกับพี่ชีวินเขาก็บอกเรามาเงี้ยครับก็พยายามแบบเติมส่วนที่เหลือให้ได้มากที่สุดก่อนเปิดกองครับผม
อืมแล้วพอมาได้รับบทอย่างนี้เราเราได้เห็น character ที่เปลี่ยนไปจากเรื่องที่แล้วมากน้อยแค่ไหน
โอ้
อุ้ย
แบบ ปุ้มปุ้มปุ้มพลิกเลยครับคนละอย่างกันเลย
พลิกเลย
แต่ของผมเนี่ยเรียกว่าพยายามทำให้ละเอียดมากขึ้นหมายถึงว่าแบบ dynamic ของมันอะไรเงี้ยเพราะว่าก็อาจหลายคนอาจจะเห็นแบบครั้งก่อนมาแล้วในในแบบนี้แต่ครั้งนี้อาจจะอยากอยากเพิ่มอะไรมากขึ้นให้มันละเอียดแล้วก็ตึงใจมากขึ้นอะไรเงี้ยในในช่วงที่เรามีเวลาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเป็นสิ่งที่แบบ มันเป็น comedy เยอะมากอะไรเงี้ยก็ก็พยายาม พยายามแบบทำให้ดีที่สุดเรื่อง energy เรื่องบทบาทการเรียงไทำลายต่างๆอะไรเงี้ยครับ
ก็จะไม่เป็นน่ารักกุ๊กกิ๊กแล้วก็จะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอะไรอย่างนี้ไหมคะ
โอ้ยพี่เจตคนกลางเนี่ยทุกคนโตขึ้นหมดเลยทั้งเอื้อทั้งคิงทุกคนโตขึ้นหมดเลยครับ
แต่น้องไม้ยังเท่าเดิมครับผม
แล้วของ
โอ้ยแต่น้องมาร์คเข้าหาไม่หยุดเลยนะ
อ่าเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงครับผมแต่ผมว่า character ของผมอะ มันแตกต่างจากเดิมตรงที่จากเดิมที่เราเคยเล่นอย่างเหนือในนิ่งเฮียมันก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างขรึมแล้วก็พูดน้อยแล้วมันจะ
อืม
เหมือนมีเล่ห์เหลี่ยมมากกว่าการที่เราเป็นน้องไม้นี่มันต้องมีความมั่นใจมีความอบอุ่น take care คนอื่นมากขึ้นแล้วก็เป็นคนที่แบบบวกมากๆเนี่ยครับ
ถ้ายังไงให้ฝากแฟนๆนิดนึ ว่าเราจะได้เห็น character ที่เปลี่ยนไปยังไงบ้าง
ครับเนี่ยก็ฝากแฟนๆติดตามผลงานพี่เจตคนกลางด้วยนะฮะซึ่งเป็นเรื่องที่ comedy ฮะทุกคนที่ดูเนี่ยต้องตลกหกฮาขำไปพร้อมกับพวกเรานะฮะยังไงก็ถ้าเกิดมีได้ยินเสียงคำว่าบวงสรวงพี่เจตคนกลางเนี่ยอย่าลืมมาเจอกันนะฮะมาให้กำลังใจกันนะครับแล้วก็เนี่ยก็ขอฝากติดตามพี่เจตคนกลางเร็วๆนี้ด้วยครับจะเปิดกล้องแล้ว
ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ถ้ามีบวงสรวงก็อยากให้ทุกคนแบบยกเป็นกองทัพมาหาพวกเราเลยก็มาเติมกำลังใจให้พวกเรา แล้วก็เราเราก็เติมกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็อยากฝากซีรีส์เรื่องก่อนๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่าเล่นกับอานนท์ก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับ ที่ Mandee Channel หรือว่า ไอ จี อี ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อแล้วก็ Cutie Pie to You ด้วยครับ แล้วก็เร็วๆนี้จะมีดื้อเฮียก็หาว่าซนครับผม
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ